สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ มีวันนี้มีใครส่งข้อความให้ครอบครัวหรือว่าส่งข้อความให้ทีมงานยังคะ สวัสดีวันศุกร์มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีหรอคะ ขอมือหน่อยได้ไหมคะ มีไหมคะ มีใครส่งสวัสดีวันศุกร์ไหมคะ จริงๆต้องบอกต้องบอกว่าวันนี้คุณแม่นะคะที่บ้านส่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนบางคนนะคะก็ส่งมาแล้วสวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ก็เบลนะคะ สกุลรัตน์ตันยงศิรินะคะ จากไลน์ประเทศไทยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพูนพงษ์นะคะ อธิบดีกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ แล้วก็ดรชนินนะคะ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะ โค้ชไอนะคะ โค้ชงวงนะคะ ผู้บริหารทุกท่านนะคะ รวมถึงที่สำคัญที่สุดเลย ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะคะ แล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่ที่ทางบ้านด้วยเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่างาน Upskill SME ในวันนี้เนี่ย รู้ไหมคะเราทำเพื่อใคร เราทำเพื่อใครคะ เพื่อผู้ประกอบการทุกท่าน คนทำธุรกิจทุกท่านนะคะ ด้วยความร่วมมือนะคะของทั้งสามหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ เพื่อผลักดันศักยภาพของ SME ไทยให้สามารถแข่งขันยืนหยัดและต่อสู้กับสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงนะคะ หลากหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากที่คุณพูนพงษ์ได้กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติของประเทศ สถานการณ์ global คุณทรัมป์นะคะ หรือสถานการณ์สงครามต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ทองพุ่ง เงินพุ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นน่ะทำยังไงให้ SME ไทยสามารถยืนหยัดและต่อสู้กับสถานการณ์ไปได้ ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ สบาย มีไหมคะ ใครบอกได้ไหมคะว่าปีที่ผ่านมาสบายมาก งานล่าสุดของเรานะคะ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทุกคนบอกว่าเหนื่อยมาก เป็นปีที่เหนื่อยมากจริงๆ แต่ถามว่าปีนี้เป็นไงคะ แน่นอนก็ไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยนั่นเป็นเหตุผลที่มาที่ไปของงานในวันนี้ค่ะ ส่วน ไลน์ เองนะคะในตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไลน์ มีการพัฒนานะคะเครื่องมือต่างๆนะคะ แน่นอนทุกคนรู้จัก ไลน์ ในการสื่อสารแชทนะคะ ข้อความต่างๆ ส่งข้อความถึงครอบครัวหรือส่งข้อความถึงลูกค้านะคะ แต่แน่นอนว่า ไลน์ ที่มีผู้ใช้งานถึง ห้าสิบหก ล้านคนในวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อตอบโจทย์แค่การสื่อสารอย่างเดียว แต่เราพยายามผลักดันนะคะในการผลิต โซลูชันต่างๆนะคะหรือบริการต่างๆ ให้สามารถตอบโจทย์ให้กับผู้ใช้งานทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรามีการใช้งานหรือบริการต่างๆอ่ะหลากหลายมากนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมานอกจากสวัสดีวันศุกร์แล้วนะคะหรือสวัสดีวันจันทร์แล้วเนี่ยเรามีการ ไลน์ Today นะคะมอบข่าวสารต่างๆ ให้กับ User หรือผู้ใช้งาน LINE นะคะรวมไปถึงเรามีการเครื่องมือในการทำธุรกิจนะคะอย่างเช่น LINE Official Account LINE Ads นะคะการโฆษณาบน LINE นะคะรวมไปถึงเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น My My Shop นะคะหรือ My Customer ซี อาร์ เอ็ม ก็ตามในขณะเดียวกันเราก็มีเกมให้เล่นนะคะเรามีทุกอย่างบริการต่างๆ มากมายหลากหลายให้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 ได้ให้ได้ใช้กันนะคะแต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงวันนี้ก่อนวันนี้เราพยายามที่จะมาช่วยผู้ประกอบการดังนั้นน่ะเรามีเรื่องของ LINE Official Account My Shop My Customer ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็ LINE Ads เข้ามาด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่า LINE Official Account เนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์นะคะเมื่อประมาณ สองพันสิบห้า นะคะปีนี้ สองพันยี่สิบหก แล้วนะคะเรามีผู้ใช้งานมากกว่า เจ็ด ล้านบัญชีด้วยกันนะคะนอกเหนือจาก LINE Official Account แล้วเนี่ยจริงๆในตัว LINE Official Account เองเรามีฟีเจอร์ที่เยอะมากและ เอ ไอ เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เราเพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถรับรองความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วใครใจร้อนคุณสามารถใช้ เอ ไอ เพื่อตอบโจทย์เรื่องของการตอบรับลูกค้าได้เร็วขึ้นนะคะนอกเหนือจากฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เพิ่งออกมาแล้วเนี่ยเรายังมีหลากหลายฟีเจอร์ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น Customer Profile นะคะมีใครรู้จักไหมคะ Customer Profile อยู่ใน My Shop นะคะที่สามารถทำให้คุณรู้ใจลูกค้าได้มากขึ้นแล้วจริงๆวันนี้มีอีกหลากหลายฟีเจอร์มากเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้กันอาจจะสามารถฟังได้ง่ายในช่วงโค้ชงงกับโค้ชไอนะคะอ่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยความรู้เทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญนะคะหัวใจหรือกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเทคโนโลยีความรู้สุดท้ายแล้วคือเรื่องของการปรับตัวถ้าคุณรู้เทคโนโลยีคุณมีความรู้ต่างๆแต่คุณไม่ปรับตัวในการใช้มีประโยชน์ปะคะไม่มีประโยชน์ดังนั้นเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งสำคัญหรือหัวใจสำคัญหรือกุญแจสำคัญเลยคือสามสิ่งผสมผสานกันนะคะนั่นเป็นเหตุผลที่มาที่ไปที่เราพยายามที่จะสร้างกิจกรรมหรืออีเวนต์หรือสัมมนาต่างๆนะคะปีที่แล้วเราจัดมากกว่า สี่สิบ ครั้งให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศและปีนี้เรามีคำมั่นสัญญาค่ะว่าเราจะไปทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะไปในเชิงลึกมากขึ้นให้ความรู้เทคโนโลยีเทรนด์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปการปรับตัวยังไงในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจไปควบคู่กันในการปรับตัวต่อเนื่องไปด้วยกันนะคะปีหน้านั่นก็คือปีนี้นั่นเองปี สองพันยี่สิบหก คิดว่าอย่างที่บอกไม่สบายขนาดนั้นนะคะแต่มีความเป็นไปได้ไหมเบลยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้เรารอดช่วงโควิดมาได้ทุกร้านปิดห้างปิดร้านค้าต้องปิดออนไลน์กลายไปเป็นส่วนสำคัญในการทำธุรกิจช่วงโควิดมีคนโทรมาตอนตีหนึ่งค่ะผู้ประกอบการที่เพิ่งรู้จักตอนทำงานไลน์เนี่ยแหละช่วยด้วยทำยังไงได้บ้างเราพยายามหาเทคนิควิธีการการสื่อสารข้อมูลที่จะเข้าถึงผู้ประกอบการให้สามารถสื่อสารต่อผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีและปีนี้ค่ะไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่คุณจะต้องทำมันมีองค์ประกอบหลายอย่างปัจจัยหลายอย่างที่สำคัญมากที่จะต้องให้คุณปรับตัว การทำ branding การทำการตลาดไม่ใช่แค่การตลาดธรรมดา การตลาดที่แตกต่าง จากคนอื่น การตลาดที่แตกต่างและรู้ใจจากข้อมูลของลูกค้าที่คุณเก็บมาได้ การทำการตลาดโดยใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการสื่อสารในการพูดคุย ในการปรับตัวในการทำให้เกิด conversion ในการให้เกิดการปิดการขาย แต่ที่สำคัญปิดการขายอย่าเพิ่งหยุดที่ตรงนั้นนะคะ สิ่งสำคัญในการที่จะเกิดความยั่งยืนคือคุณต้องทำไงปิดการขายกับลูกค้าคนเดียวกันได้หลาย ๆ รอบ นั่นจะทำให้ต้นทุนของคุณน่ะลดลง cost customer lifetime value หรือ cost per customer หรือว่าต้นทุนในการขายของให้กับลูกค้าหนึ่งคนน่ะต่ำลง แต่รายได้หรือกำไรที่สำคัญของการทำธุรกิจอย่าดูแค่รายได้ ดูที่ผลกำไรมากกว่าว่าคุณได้กำไรกับการทำธุรกิจหรือเปล่า นะคะดังนั้นอย่างที่บอกปัจจัยต่างๆ เป็นการเชื่อมต่อการใช้งานที่ควบคู่กันไปนะคะแล้วต้องบอกว่าในปีนี้อย่างที่บอกไม่ยากไม่ง่ายนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญ ก็คือเทคโนโลยีความรู้และการปรับตัวในการที่จะสร้างอะไรรู้ไหมคะ คุณค่า ให้กับ ธุรกิจคุณให้กับแบรนด์ของคุณ สิ่งสำคัญคือสิ่งนี้ค่ะ คือสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ของคุณ ให้ลูกค้าของคุณนะรู้สึกถึงความคุ้มค่าจริงๆในการใช้สินค้าและบริการของคุณ เพื่อให้ธุรกิจของคุณสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน ความยั่งยืนคืออะไรทุกคนพูดตลอดเลยความยั่งยืนความยั่งยืนคุณจะรู้สึกได้ต่อเมื่อคุณที่คุณสามารถหาลูกค้าประจำได้ อย่างต่อเนื่องคุณสามารถเพิ่ม ลูกค้าประจำได้ จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นและยังเติบโตอย่างต่อเนื่องอันนั้นคือความยั่งยืนเพราะคุณจะมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ขึ้นมานะคะอันนี้คือฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมนะคะ session ช่วงบ่ายช่วงเช้ายังไม่จบเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะมีทางโค้ชมาช่วยอธิบายนะคะลงลึกนะคะรวมไปถึง session ช่วงบ่ายเนี่ยลงลึกหลาย solution ด้วยกันแล้วก็เรามีบูธอยู่ด้านหน้านะคะสามารถไปปรึกษาทีมงานได้ทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนสามารถตั้งใจที่จะมาให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือให้ความเข้าใจกับการทำธุรกิจของ LINE Solutions จริงๆนะคะโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผู้อำนวยการธุรกิจ ไลน์ โอ เอ จาก ไลน์ ประเทศไทยคุณเบลสกุลรัตน์ตันยงสิรินะครับ